ภิกษุทั้งหลาย ส่วนภิกษุใด เจริญมรณสติอย่างนี้ว่า โอ๋หนอ เราอาจมีชีวิตอยู่ชั่วระยะเวลาเคี้ยวข้าวคำหนึ่ง แล้วกลืนกิน เราพึงมนสิการถึงคำสอนของพระผู้มีพระภาคเถิด การกระทำตามคำสอนของพระผู้มีพระภาค เราควรทำให้มากหนอ และภิกษุใด เจริญมรณสติอย่างนี้ว่า โอ๋หนอ เราอาจมีชีวิตอยู่ชั่วระยะ เวลาหายใจออกแล้วหายใจเข้า หรือหายใจเข้าแล้วหายใจออก เราพึงมนสิการถึงคำสอนของพระผู้มีพระภาคเถิด การกระทำตามคำสอนของพระผู้มีพระภาค เราควรทำให้มากหนอ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านี้เรากล่าวว่า เป็นผู้ไม่ประมาทอยู่ ย่อมเจริญมรณสติ เพื่อความสิ้นอาสวะ ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแหละ เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายจักไม่เป็นผู้ประมาทอยู่ จักเจริญมรณสติ เพื่อความสิ้นอาสวะ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แหละ